<coughs> ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ กลับมากับช่องผมเดิมนะ Neo Ghost Gaming นะก็วันนี้ก็เกือบลืมที่จะอัดคลิปอีกแล้วนะเกือบลืมแล้วล่ะก็นอนเพลินๆนะอากาศหนาวๆนะก็เกือบลืมอัดคลิปแล้วอืมก็วันนี้นะผมก็จะมาทำการสอนอ่าแต่งปืนเหมือนเดิมนะนั่นคือปืนที่อยู่ในมือผมนั่นเองนะทุกคนนะก็คือปืน เอ ยู จี นั่นเองนะหรือว่าปืนอาร์คของเรานะทุกคนนะก็วันนี้นะผมก็ไม่ได้อยู่ในรหัสของผมเหมือนเดิมนะผมก็อยู่ในรหัสของพี่พอลเหมือนเดิมทุกคนนะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะพยายามลบล้างคำสาปที่อัดคลิปแล้วแล้วแบบแล้วเล่นทีไรแล้วก็แพ้ตลอดเนี่ยวันนี้ผมจะลบคำสาปนะให้ได้นะให้ได้เลยทุยลิ้นพันเนี่ยแล้วอัดคลิปไปแล้วลิ้นพันทุกที ก็วันนี้ผมจะลบล้างคำสาปให้ได้นะทุกคน แบบเดี๋ยวมันจะมีแบบพวกคนหาว่าผมเอาแรงพี่พอมาละลายเล่นนะทุกคนนะก็นั่นแหละนะเดี๋ยวผมก็จะมาวันนี้ผมจะมาแบบลบล้างคำสาปนะเวลาอัดคลิปแพ้อะไรเงี้ยนะทุกคนนะก็ ถ้าจะดูแบบของแต่งของผมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลย ก็เขาอยู่กันในหน้า loadout ของผมกันแล้วทุกคนนะอันแรกผมใช้เป็น เอ็ม ไอ พี อันนี้ทุกคนนะที่เพิ่มระยะ damage แล้วก็แรงดีดแนวนอนแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะทุกคนอ่าต่อไปผมใช้เป็น วาย เค เอ็ม Combat Stock นะเพื่อเพิ่มอ่าระยะเวลาเล็งยิงนะทุกคนหรือว่าถ้าใครคิดว่าไอ้ stack เนี่ยมันลบเยอะเกินไปนะจะแบบอยากยิงนิ่งๆอยากแบบอ่าสักง่ายคืออ่าแบบไม่อยากแบบเดินบวกแบบอ่าดักบ้างอ่ะเดินดักอะไรพวกนี้ผมแนะนำว่าใส่เป็นอันนี้แทนนะทุกคนเอ่อไอเนี่ย อาร์ ที ซี Striker Stock เนี่ยที่เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะทุกคนแล้วก็ลดตัวกระตุกแล้วก็แรงดีดแนวนอนนะส่วนใครที่แบบอ่าเดินยิงบ้างดักน้อยๆเนี่ยหรือว่าสามารถคุมแรงดีดได้ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยให้ผมแนะนำว่าใส่เป็นอ่า อ่าเอ่อ วาย เค เอ็ม Combat Stock นะที่เพิ่ม สิบสอง ระยะเวลาเล็งยิงนะทุกคนเพื่อแบบเจอแบบปืนที่มันเล็งไวๆเนี่ยเราจะได้ขึ้นแบบขึ้น scope สู้กับเขาได้นะทุกคนนะก็ต่อไปผมใช้เป็น Laser โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะทุกคนแล้วใช้เป็น magazine นี่ทุกคนที่เพิ่มอ่ายี่สิบห้า ระยะ damage แล้วก็เพิ่ม damage ของตัวปืนนะ ผมคิดว่าปืน เอ ยู จี เนี่ยมันเป็นปืนใส่ เอ็น เอ็ม จี ที่ค่อนข้างจะอัตราการลั่นและเออเดี๋ยวผมถอดอันนี้ออกเลยด้วยอัตราการลั่นแล้วก็อะไรพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะด้อยด้อยกว่า เอส เอ็ม จี ตัวประเภทอื่นนะ มัน stack มัน stack มันเนี่ยคล้ายๆกับปืนนี่ทุกคนปืนเอ่อ เอช จี สี่สิบ นะเออใช่ stack มันคล้ายๆกันนะแต่ว่า เจ้า เอาไปไหนแล้วอากูอ๋ออากูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ไปไหนอาร์ไปไหน เดี๋ยวก่อนเอานี่อาร์ด้วยความที่ว่าอาร์คเนี่ยมัน damage เบากว่าแบบอ่า เอช จี สิบ หนึ่งหน่วยนะผมเลยแบบอ่าคิดว่าใส่ magazine ตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่าปืนเนี่ยผมแนะนำว่าให้บิวให้บิวอะไรล่ะ <laughs> บิวว่าให้บิวเป็นแบบสายของแต่ง เอ อาร์ ไปเลยนะทุกคนแบบอย่า อ่ายึดติดเป็นสาย เอ็น เอ็ม จี มากจนเกินไปนะเพราะว่าใน meta แผ่นนี้พวกไทยยี่ห้าพวกอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะลั่นไวกว่าไอตัว เอ ยู จี นะแต่เราสามารถแบบแก้ทางพวกนั้นด้วยการที่ใส่ magazine เพิ่ม damage เนี่ยเพื่อให้มันยิงแรงๆในระยะกลางๆนะทุกคนเพื่อจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะทุกคนนะ ก็ถ้าแนะนำถ้าคนถามผมว่าปืนพี่ครับปืนเนี้ยพี่ครับน้องครับปืนเนี้ยมันสามารถนำไปเล่น rank ได้หรือไม่ใน meta แผ่นนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับ เอ ยู จี นะเพราะว่าปืนอย่างที่ผมบอกนะพวกไทยยี่ห้าอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบ god มากใน meta แผ่นนี้นะผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ถ้าคุณเล่นเก่งคุณเล่นได้คุณเล่นเป็นน่ะหรือว่าคุณมั่นใจในฝีมือมากแล้วเอ้ยกูเล่นเก่งว่ะกูพอไหวก็แนะนำก็ถ้าคุณว่างๆก็เล่นได้แบบผมนะเวลาผมแบบว่างๆผมก็หยิบปืนอะไรพวกนี้ไปเล่นบ่อยนะทุกคนนะก็ ถ้าทุกคนแบบจะดู gameplay กับผมทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเผื่อแบบเออเพื่อแบบจะไปถึงร้อย sub นะก็แบบอะไรอ่ะเมื่อไหร่จะถึงร้อย sub ทำคลิปตั้งนานแล้วครับทุกคนแบบจะถึงร้อย sub แล้วอืมก็อุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปนะทุกคนนะก็ช่วยกดหน่อยแล้วกันนะช่วยกดแชร์ด้วยโดยเฉพาะแชร์กับ Subscribe เนี่ยสำคัญมากเลยทุกคนนะก็ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูกันในเกมผมเลยว่าผมจะลบล้างคำสาปได้หรือไม่ในการลง rank ในรหัสพีพอและแพ้นะทุกคน ก็เข้ามาอยู่กันใน gameplay ผมทุกคนผมได้เวลา Summit โหมด hardpoint นะก็เหมือนจะเจอตึงนั่นแหละจริงๆนะทุกคนนะโอ้โหแบบเจอตึงแน่นอนนะบอกเลยตอนเนี้ยก็ขอปรับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมปรับแล้วว่าอ๋อโหมดประหยัดสายตาโอเค ไป ดีว่า มันจะผมตอนนี้ผมจะชนะหรือเปล่านะผมก็แบบ รู้จักสถานการณ์แล้วผมก็มีโอกาสชนะค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคนนะเนื่องจากมันน่าเจอตึงแล้วแหละอะตอนเนี้ย มันไม่ดักว่าฝั่งฝั่งนี้เขาไม่ดักกันเลยอะ โอ้ยโหฟินิกว่ะรู้หมดเลยเกิน อย่างที่ผมที่ผมบอกนะว่าอัตราการไล่พวกนี้มันค่อนข้างจะสู้ เอส เอ็ม จี แบบ ใน meta แผ่นนี้ไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ แต่ แนะนำว่าให้แบบ เดินหนักกว่านี้ดีกว่าทุกคน เอ้ามันหมอบอยู่ เออเนี่ยแหม่ยิงไม่โดนเอ้ย แตก เราจะไม่หลับคนนี้นะทุกคน โผล่ไหมโผล่ไหมไม่โผล่นะอยู่ข้างบนว่ะทุกคน ต้องชนะเว้ย เดี๋ยวคนหาว่า เอาอะไรพี่พอมาละลายเล่น เอาคนอ่ะเมื่อกี้นึกว่าเพื่อนปะโธ่เราก็วิ่งผ่านไปได้ ดักเลย โอเคมันเกิดไหนอ่ะเกิดหลัง มีเพื่อนไปสวยเพื่อน ไปไม่ได้ติดทำไมวะ เฮ้ย โผล่ไหมโผล่ไหมโผล่ไหม ต้องโผล่แล้วล่ะ สวยเพื่อนได้ยิงไปแล้วตอนนั้น ไม่แล้ววะ สวยเพื่อน โอ้โหมันปาเธอไม่กระรัวเลยว่ะเดี๋ยว โคตรเจ็บ อือหือมันสไลด์มาพอดีเลยว่ะปืนอะไรเนี่ยโอเอสิบสามว่ะ ได้อยู่ได้อยู่แต่แต้มไม่อยู่นะเอาฝันลีเจนไป ตรงนั้นไม่มีตรงนี้น่าจะมีโอเคโล่งไม่มีเฉย วิ่งดันบนดีกว่าวะ ต้องออกขวาไปแล้วทุกคนนะต้องออกขวา แตก โอ้โหสามสี่ตัวเลยเยอะจัดเลย แต่ว่าทีมเราก็ยื้อจุดถือว่าตอนนี้ทีมดีนะทุกคนนะ เออทำไมโรงแรมรหัสรหัสหลักผมนี่ไม่ค่อยเจอทีมนี้บ้างเลยวะ ถือว่าเป็นโชคดีนะครับทุกคนตอนนี้ อะไรทำไร ไม่น่าทางใจพอวะไม่น่ามันไม่น่าอยู่แล้วล่ะถ้าอยู่นี่มันก็ใจเย็นเกินไปละ เปิดพวกเลยโป้ง โป้ง โป้งเอาโหแม่งเอ้ยจะได้แล้วเชียร์กดยิงแล้วแต่ว่ากระสุนมัน มันไม่ถึงว่ะ ทุกคนเข้าหน่อยทุกคนนะโหล หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมไม่มีเหลี่ยมให้กูยิงซะด้วย โอ้เยอะเยอะสองตัวว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมไม่หยุดหน่อยทีมทีม ซิกแซกซ้ายขวาซิกแซกซ้ายขวา เราต้องไปยิงตรงนี้แล้วล่ะ สวยเพื่อนโอ้โหโคตรเจ็บอะ ปืนอะไรวะ ธนูละ ออกมา ไม่โผล่เราโผล่เองนะ อือหือธนูจ่อหน้าเลยเฮ้ยใจเกินไปธนูมาจ่อหน้าอย่างเงี้ยอืม เกินไปนะ มันน่าจะเกิดข้างล่างว่ะทุกคน มาเกิดตัวนี้วะ เอาหลุดเหรอสวยดีอย่างเงี้ยคิวฟรี แตก แตก ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะ อือหือผมไม่ใช่เมื่อกี้ผมผมกดขึ้นสโคปไม่ได้ว่ะ เพราะว่าผมกดไอ้นี่ค้างไว้นะทุกคน อะไรอย่างนั้นแหละทำให้ผมกดแบบขึ้นสโคปไม่ไม่ทันนะทุกคน กดสบอลไปละ เกิดล่างเปล่าวะแค่เกิดล่างแน่นอนตอนนี้ นั่นไงหัวแตกไปดิ สองตัวข้างล่างโผล่มาโผล่มา มันต้องโผล่แล้วล่ะ เห็นไหมน่ะทีมโมเตเก็บแอดดอปฮัลโหล ข้างล่างข้างล่างข้างล่างโอเคข้างล่างตายละ เราเราต้องแบบปล่อยคัดจุดใหม่ทุกคนนะ ปล่อยคัดไปเลยโอ้สองโอ้สามอ่ะ เฮ้ยนี่ไม่ปล่อย <laughs> นี่เป็นปล่อยกระถมที่เลยป่ะนี่เอาคิวฟรี โอ้ยระเบิด แตกเลยทุกคน โหจบแล้วนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอปล่อยบีโทจุดหน้าก็ได้นะ สวยเพื่อนเรามีค่าดีกว่า เอ้า เราไปอยู่เราไปดันบนดีกว่าเผื่อมันเกิดข้างบนนะทุกคน นั่นไงเกิดบนจริงด้วย มันปล่อยคาร์ดว่ะ ไม่เป็นไรเพราะมันก็ไม่โดนเราอยู่ล่ำ แต่คนเลยดิเอ้ย มันหมดแล้วตอนนี้เราปืนพก ไป ทีมโดดลงมาหน่อยก็ได้นะ ถ้าร้อยจุดหน้าเลยคนนะ เดี๋ยวเราไปแบบอ่าไอ้นี่จุดหน้าดีกว่าไอ้บีโทเออบีโทเรารอเราแบบเรารอปล่อยบีโทจุดหน้าดีกว่า ฮัลโหล ข้างหน้ามีแน่นอนเช็คก่อนเลย ไม่เคย อืม เห็นไหมผมที่ผมบอกนะให้แนะนำว่าให้ใส่ max damage มาดีกว่านะทุกคนนะ ปล่อยบีโทเลย ต้องเข้าได้อะไรจริงๆทีม เข้าไม่ได้ไม่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ อะไรมันยิงไม่ได้วะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยผมปีนี่เองก็ว่าอยู่ว่าทำไมผมยิงแบบยิงไม่ค่อยได้เอาเอาบีโทไม่นะ ไม่กดอะไรอ่ะเอากดไอ้นี่ อี เอ็ม พี เหรอไม่น่าใช่ดิ อือหือต้องโถมมันเข้าแล้วจริงๆช็อตเนี้ย ไม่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 คำสาป คำสาปจะทำงานแล้วเหรอนี่ จะพลิกไม่ได้นะจริงๆ โอ้โหมันยิงทะลุไอ้นั่นไม่ได้วะ ป้อมปืนมันบางว่ะ ไปยิงจุดใหม่เลยเพื่อน คนที่ทีม คนที่จะแพ้ เพื่อนปล่อย over laser ตรงไหนวะเนี่ย อือหือ ชิบหายแล้วไง นิวเกตในซามูไรกูจะไปป้ามันตูม มาดิ มาดิ โอ้ยเอาชนะมาดิ ว้าวในที่สุดก็ลงรหัสพี่พอชนะลบล้างคำสาป ได้ วี พี ด้วยอืม โอ้โหโคตรหล่อครับดูทุกคน น่า น่าสุดเท่ ก็จบแล้วทุกคนสำหรับในคลิปในวันนี้ผมก็สามารถแบบลบล้างคำสาปที่แบบอัดคลิปแล้วแพ้ได้นะทุกคนนะเป็นไง บอกแล้วว่าอย่าให้โค้ชแบบมันเอาจริงแบบระดับขั้นปานกลางนะทุกคนนะแบบตอนนี้ผมก็แบบยังไม่เอาจริงเข้าสุดนะ ขอบนหน่อยละกัน ก็แล้วนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และหยุดบอกสักทีว่าผมเอาแรงที่พอมาละลายนะทุกคนนะก็ไปละบายเจอกันคลิปหน้านะทุกคน
Que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, vai ser sequência de vapo.